สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
WatchWhy Channel เย้
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องวง
ไร
ถูกต้อง
คนไม่ move on อยู่ตรงไหน
จริง
อยู่
คนไม่ move
อยู่นี่
ตรงนี้
on จริง
หาทำไปเรื่อยๆนะคะพอนั่งคิดว่าเอ้ยจะไม่ได้ทำน้องไรแล้ว
ใช่ใช่
เราก็แบบ
ใช่
ไปเลื่อนดูว่าน้องเคยแนะนำอะไรเรามานะคะ
สักหน่อย
ซึ่ง
ใช
ใช่
อันเนี้ยเป็นคลิ่ปที่น้องเคยแนะนำเรามานานมากแล้วเนาะทุกคน แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำนะคะ
อืม
อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ
ใช่
ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนาะทุกคน
อืม
ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปเหมือนจะเป็นเบื้องหลัง
ใช่เป็น stage สุดท้ายในรายการ
เอ อ
Youth and Melody ทุกคน
อ่า
ใช่ ซึ่งรายการนี้เราไม่เคยดู
ใช่แล้วแฟนช่องก็บอกว่าอยากให้เราดูมากๆพร้อม
อืม
อ่า
ทั้งแบบให้บ้านซับบ้านหนึ่งมาทุกคน
ครับ
ก็คือ mamaliubaby นะคะทุกค
เย
เย้
น
ขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่ เพราะว่าได้ทักไปขออนุญาตเรียบร้อยแล้วเนาะทางบ้านก็ยินดีมากๆนะคะ
ใช่ทางบ้านก็ ใช่ใจดีน่ารักมากๆจริงทุกคน
ใช่ฝากไปติดตามช่องด้วยเนาะ
ใช่เลย
ใช่ครับ
พร้อมไหม
พร้อมมาก
พร้อมแล้วทุกคนคิดถึงมากนะครับผม
คิดถึงไลน์มากแม่
แต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้พวกเราด้วยนะค
เย
ถูกต้
้ฝาก
ะ
องครับ
ด้วยค่ะ แล้วก็สื่อเออทุกคนช่องเรามีช่องทางสนับสนุนอย่างเป็นทางการแล้วนะจ๊ะ
อืม ใช่
ก็คือการสมัคร membership เนาะใครอยากรู้รายละเอียดยังไงก็ดูได้ใน
อืม
pin comment นะคะ
ใช่เลยใช่
ใช่
ปักไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เลย
หรือว่าปุ่มสมัคร Membership เนี่ยจะอยู่ข้างๆกับปุ่ม Subscribe
ใช
ใช่
เลยนะครับ
จอ่ยจอยสมัครจอยจอยอะไรสักอย่าง
อ่
เอ
อ่ะทุกคน
าประมาณนั้น
อ
<laughs> เออลองลองลองเอามือไปกดกดเอ
เลย เอ
เอ
อ
อยังไงมันยังไ
อ
เออแบบให้ค่ายาปวดลงปวดหลังค่าฟงค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน
ง
ฝากด้วยนะครับขอบคุณ
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่
ครับผม
ขอบคุณค่ะปา
ะ
ไปพร้อม
พร้อมไหม
พร้อมมาก
แล้วจ้ะไปดูกันเลยจ้า
ไปดูกันเลยค่ะ Rice วู้
อุ้ยหล่อมาก
ลุคดีมากโอ้ย
ว้ายว้ายน่ารัก
ดีอ่ะเฮ้ย
โห
ชุดดีมากเลยอ่ะ
โหหล่อ
โอ้ย
โ
มาก
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
ห เฮ้ย ชุดดีทุกคนเลยเว้ย
โอ้โห
เหมือนเจ้าชายเลยแม่
โอ้
อู้
น่ารัก
ไหน
เท่โอ้โหพี่สี
อู้
ชุดดีทุกคนเลย
อ
โอ้
อื
ชุดืขาวแล้วแบบ
ม อืมสมมาก
ม แพงมาก
จริง
จริง
โอ้โห
ว้าย
โอ้
ผมดี
หื
โอ
โห
ม้
เท่มาก
ดีทุกคนเลยว่ะ
ว้าย
เอ้ย
ว้าย
ทุกคนดีงามมาก
บุมบุมบุม
อ่า
วันเกิดเจ้าสายเหรอ
น่าจะใช่นะ ใช่ไหม ใช่แซลมอน แต่มอน
และเม่นทะเล
<laughs>
<laughs>
没那么高吧？我不懂，蛋白质含量比较高。
เอ็นดู
โอ้ชุดดีจริง
โอ้ย
随身携带
เวลาคันก็เก่า
干啥呢？
โหลุกดีมาก
整啥呢？搁这又？去那边，那边去，要死事，要死事，要死事。
เอ๊ะ
หูหล่อมาก
น่ารัก
เอ๊ะ
งงแง้มโหหล่อมาก
โอ้
晚上是个被抢的。你在卖什么？那你拍了吗？
你不要这么敬业好不好？你偶尔休息一下。
อยากเป็นทีมงานเก็บเบื้องหลังเลยอะ
จริงน่ารักจัง Rice
你们每一次怎么准备的，或者是每一场每一场舞台是让你印象深刻的，大家可以聊一下。真的，所以说我觉得那个舞台是一个梦幻的开始，
อืม
确实是，就感觉学了一把。
อืม
ตัวอ่อนอซีดีจะไปหาใครอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
อ่ะซีดีหลุด
โถลูก
มาแล้ว
มานี่เลยค่ะ
มาแล้ว
มันไม่กลับเลยอะ
ไปแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเอวไม่สัมพันธ์เราหนึ่ง
โอ้ยน่ารัก
ชุดเจ้าโลดีมาก
เนาะ
我口冷面，我天哪，我天哪，
เมียน
我炸没了，我
แบ่งกันกินน่ะเออใช่
โอ้ยเพลงกินข้าวเพลงกินข้าวเพลงกินข้าว
โอ
ไลค์กินอะไรก็คืออร่อยน่า
้
ใช่
อร่อยมาก
ยน่าร
น่ารักั
ก
不吃面就疯狂的喝着
เงย
奶茶，奶茶那是没有糖的，你自己喝。
อยู่ด้วยกันเนาะ
อะไร
ตรงเนี้ย
เออ
อ่ะอะไรอะตรงเนี้ย
อะไรเงี้ย
自己心虚了，
หล่อ
รอนานแล้วนะทำไมไม่กินสักที
眼他没有糖，
เออ
จะสูงขึ้น เอิ่ม
你不吃我可吃了，我是个有责任的男人，
อ๋อเขากำลังแบบลดน้ำหนัก
แคลอรี่
我是个自律的男人。
ลดน้ำหนักอยู่ เพื่อนก็คือแกง
就不吃对这
กินเอง
演上了。
ทำไม่สำเร็จ ใจแข็งมาก
จริง
เนาะ
มีวินัยจริงๆอ่ะเพื่อนยื่นมาขนาดนี้ง่ำเลย
ทำเป็นเราหน่อยอ่ะ อุ้ยหล่อมากตัวล่าง
别吧，我直接坐舞台了，我我我这我又掉了。
<laughs>
好，好，好，别动，别动啊，别动，别动。好，前面这里，
แล้วว่ามันสิบเอ็ดคนนะเนาะ
呃，姚琛
จริง เต็มเวที
เวทีแคบไปเลยอะ
在
เลยอ่ะ
赵让和何晓文再往前后走一点，可以了，可以了，可以了。好的。这里任任豪和那个赵磊再往后一点。
อืม
好，没问题。然后到那个洛洛开始唱的那个位置，刘野再打开一点，然后这边任豪也再打开一点。
อืม
周震南的第一句看正中的二号机，一直到
วอร์ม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 
ว้าว
赵磊唱完。
啊。
อืม
ซูม
คิดถึงงานล่าสุดที่เราทำเลย
โอสกาล่า
stage โคตรดีเลยเออ
เป็นแบบเบา
โห เสียงแบบ
ๆหล่อจังเลย
พ่อแรปเปอร์
โดนแกล้งแล้ว
หล่อมาก
ชุดทุกคนดีมาก
เงย
น่ารักมุงเงียม
อือหือ
โอ้พี่เย่คือเหมาะกับอะไรแบบนี้มากเลยื
อ ม
แพงหรูหรามาเห่า
อืม
หล่อมากทุกคน
โหดีอ่ะ เงย
เฮ้ย
เด็กเล็ก
เต้าอ่ะ
สนเนาะ
ทุกคนอ่ะแบบเออป่วนอยู่อ่ะเออบงบง
เอ้ย ตัวแสบเอ้ย
จริง สาวๆถึงกับเอิบ
เราสนิทกันนะน่ารักจังเลย ติดกันมากเลย
น่ารักอ่ะเออ
อยู่ด้วยกันแล้วดีอ่ะ เหมือนเคมีมันได้
ดูดูดู
เออน่ารัก
ซนอ่ะ โอ้
น่ารัก
อุ้ยน่ารักมากเมื่อกี้
อ่าเกิดกรุ๊ปซะหน่อย
เออได้ได้ สายตา
น่ารัก
วู้
โหยืดได้แบบ กว้าง ร้อยแปดสิบ
แล้วโอ้เท่จังเลยอ่ะ บูมบูมบูม
แข็งแรงเนอะแบบ
เนาะ
โคตรพร้อมเลยดูดิ
เต้นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยอะ
ซุ่ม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 
โหเรา stage นิดเดียว
เนอะแบบพอดีแบบสิบเอ็ดคนเต็มเวทีพอดี
วู้ โหมองข้างๆยังดีเลยอ่ะ ซูมซูมซูม
เทโค
วู้
เท่มาก
โคตรดีเลย
最后，创家族 Y Y D S。
<laughs> น่ารัก
所有的故事写进回忆和脑海，刻画至未来。拜拜啊，辛苦
<laughs> น่ารักจังเลย แต่งตัวกลับบ้านก็ยังน่ารัก
น่ารัก
<laughs> คนยกของ
เพลงนี้เพราะอ่ะ
เนอะ
โอ้โห
ไปกินเค้กหล่อเนาะ
ขนลุก โอ้ยจุ้มเลยลูกเอ้ยเข้าใจ
เต้า
ง่ายจะกลัว
โอ้ย โอ้ยมึงอยากหยิบขึ้นมาอะไรเงี้ย มันเป็นก้อนเราเกิน
เจ้าไหนคือ
เด็กเล็ก
เด็กเล็กตัวน้อยสามขวบ
ขนลุกอีกแล้วนะกับเพลงนี้
อืม เป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบน้ำตาจะไหล
ถึงว่าน้องอยากให้ทำ
จะร้องไห้อีกแล้ว
เนอะ
เป็น stage สุดท้ายในนาม RIIZE นี่เอง่
ใช โอ้
เฮ้ย
โอ้
จบแล้วทุกค
ย
สุดท้ายเก่งไง
จบไปแล้ว
น
พวกเราอ่ะไม่ move แล้วยังไง
จริงสุดท้ายใช่ ก็ไม่ไม่แล้วไงก็
ไม่มูไม่มู
disband เรายังไง
ก็ยังดูอยู่อ่ะ
ก็ทำต่อไปสิคะรออะไร
ก็ชอบอ่ะ
คิดถึง
เออไม่
จริงเนาะโอ้ยเราเรารู้สึกผูกพันจริงๆนะกับกับ
เนอะ
เนาะ
RIIZE อะก็คือ คือเหมือนกับเราเติบโตมาพร้อมกับเขาจริงๆนะหมายถึงว่าช่องช่องเราอะ
ช่องเราด้วย
ช่องเรากับ RIIZE ก็คือเดินทางมา
อืม
ก็วงจีนวงแรกที่ทำอ่ะ
พร้อมกัน
อื
แม่
ม
ใช่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยแบบทุกสัปดาห์เราจะต้องได้เจอเขาอะ
อื
จริงๆเนาะ
อืมอืม
ม
แบบมันเหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งของการที่เรามาทำ WatchWhy ไปแล้วอะกับการที่มาถ่าย RIIZE
จริงทุกคน
จริง เพราะว่าไรคืออย่างที่บอกน้องๆมันก็เป็น priority ในการที่เราเซตคิวให้มันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะแล้วก็แม้มันจะมีช่วงที่เราห่างหายไปแบบโดนนู่นโดนนี้อะไรอย่างเงี้ย่น้องๆก็ยังให้กำลังใจกันแบบ
ใช่ ใช่ ใช จริงสื่อเออก็คือ
น่ารัก
ยังอยู่กับเรามาเสมอตลอดเวลา
แล้วทุกคนก็คือเข้าใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย่ว่าแบบเออเรามีเหตุผลอะไรยังไงเนาะตอนนั้นที่แบบเรามีเอฟเฟกต์หลายๆอย่างกับการทำคอนเทนต์จีนอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็ยังส่งกำลังใจมาให้ตลอดเลยแล้วพ่อเรา
ใช ใช
comeback มาตอนแรกเราก็แอบแบบนิดนึงเหมือนกันว่าแบบ
ทุกคนจะรอหรือเปล่า
จะยัง
ทุกคนจะยังอยู่ไหม
อยู่ไหม
เออมันก็นิดนึงเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าระหว่างนั้นเราก็เข้าใจได้ว่าคือเราก็ไม่ใช่ช่อง election เดียวที่ทำไลฟ์อะเนาะมันก็มีหลายๆทางให้น้องๆเลือกอะไรอย่างเงี้ย่
อืมใช่ ใช
แล้วเราห่างหายไปนานด้วยอ่ะแบบสามเดือนนะสามสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ย
นานสามเดือน อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ยังได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นม
ใช
เสมอ
ากๆก็คือแบบขอบคุณจริงๆอ่ะ
่
ใช่ขอบคุณมาก
เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็จะสรรหา
ๆจะพยายามทุกคนนะถ้าถ้าแบบมีอะไรยังไงเรา
ใช่
พอทำได้เนาะ
ก็ ใช่เราก็ยังจะพยายามทำให้ทุกคนได้แบบดูกันเสมอให้หายคิดถึงเนาะอืม
เนาะใครมีอะไรแนะนำก็ปามาได้นะคะ
อืม
ในประมาณคอนเทนต์ที่น้องๆแนะนำมาบางทีมันอาจจะมี condition เยอะหลายๆอย่างทั้งเวลาเราด้วยแล้วก็ปัญหาลิขสิทธิ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้ทำแต่ไม่เป็นไรนะ
เยอะเยอะ เงื่อนไขต่างๆ อืม ใช่
อันไหนที่ทำได้เราก็จะหยิบยกมาแน่นอนนะคะแล้วก็เช็คใน
ก็จะทยอยให้ นะ
line up แล้วกันเนาะว่าเราจะได้กลับมาทำอะไร
ใช
กับคอนเทนต์ไหนบ้าง
่
ใช่
นะทุก
อืม
ครับผม
คน
ใช่เราก็ยังคิดถึงเสมออยู่ดี
ดูแล้วนี้ ดูแล้วก็มีความสุขนะ
เนาะ
เรื่องกินขอให้บอก
โอ้ยอยากกินมากหิว
ใช่ คิดถึงเพลงกินข้าวขึ้นมาเลยเพราะว่าไรซ์กินอะไรก็คือดูอร่อย
อืม ยัมมี่ยัม
ยังไม่
ชอบมาก
ยุ่ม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 
เนอะทุกคนคือน่ารักแล้วก็ขึ้น stage แต่ละครั้งก็คือไม่เคยทำให้
ผิดหวังเนาะ
เนาะ
ผิดหวังแน่นอนอ่ะแบบ
เขาจัดหนักจัดเต็มตลอดเลยนะแบบ
เนอะ
พร้อมมาก
ไลฟ์ใส่เต็มตลอด
จริง stage ก็ดีชุดอะไรอย่างเงี้ยคือดีทุก stage จริงๆที่เราเห็น
เรียกได้ว่า รอ
จริง
หล่อแบบฉีกสัญญาณแม่ลูกงงมาก
จริง แต่ว่าเมื่อกี้นี้เจ้าหนันดึงกลับแล้ว
ดึงกลับละ
ใช่ปิดปิดฉากได้ชุดชมพูนางก็คือ
ใช่ แล้วกระโดดดึงดึงดึงลงจากบันไดอะ
ปันก้อนโอ้ยไม่ไหว
สามขวบไม่เกินนี้ทุกคนเข้าใจป้ามันแบบดีขึ้นนี้จริง
ปัน ก้อน อยากจะแบบเดินไปจิบ
เจ้าตัวเล็กมากเลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้นะลูกเนี่ย
ใช่น้องตัวเล็กมากเลยทุกคน
ทุกคนคือจู
เนาะ น่ารัก
น่ารักจริง
คนที่หล่อก็รอหล่อใจหายมากแม่หล่อแบบขนลุกเวอร์
หล่อใจหาย หล่อแบบซึ่งเนี่ย
เราขึ้นหัว แบบว้าวอย่าทุกคน
ดีมากเลยทุกคน
ยังเป็นกำลังให้ลังกระแลบ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องแล้วหนึ่งยังเป็นกำลังใจให้น้องๆไรทุกคนเนาะแบบในเส้นทางนี้นะคะไม่ว่าน้องจะไปทำอะไรก็
เสมอ ใช่
ยังตามสนับสนุนอยู่ตรงนี้เสมอเลยทุกคน
ถูกต้อง
ครับ
ใครคิดถึงไลฟ์เหมือนกันก็ตามไปย้อนดูใน playlist ได้นะคะเรามี playlist ของไลฟ์นะแยกแล้วก็เยอะมาก
ใช่เยอะแยะมากมาย
อืม
ทำไปหลายๆคอนเทนต์นะคะอันไหนที่ยังเหลืออยู่ก็ตามนั้นเลยนะลูกอันไหนอาจจะหายไปแล้วก็โดนอุ้มนะคะ
ใช่ ใช่ หรือ บางอันอาจจะมีเฉพาะใน Facebook ก็ตามไปดู
ใช
ใช
ได่
ตาม้ไป่ดูคลิปนั้นแล้วมันจะมีบอกเองว่าให้ไปตามดูที่ไหนเนาะ
ใช
ใช่ครับผ่ม
แบบดูใน pin comment อะไรได้นะคะ
ได้เลย
ฝากซื้อทุกคนด้วยนะก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกค่นคลายความคิดถึงน้องๆไปได้เนาะ
ใช
ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ขอขอบคุณบ้านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช
ใช่มา
ขอ่บคุณ
ขอบคุณ
มา
มา
ค่ะ
หรือเบบี้นะคะ
ลีเบบี้คร
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะน้องัน่ารั
บ
ะ
กมากขอน้องมาสักระยะแล้วเพิ่งได้ทำ
ใช่เลย สักระยะหนึ่งแล้วแล้วแบบพอดีติดช่วงวาไรตี้ที่กลับมาทำได้พอ่ดีก็เลยบอกบอกทางบ้านว่ายังไงก็กลับมาทำแน่แต่ว่าขอเวลาสักนิดอะไรอย่างงี้มาแล้วมาแล้วนะทุกคนอืม
ใช เมื่อไหร่ตอนนี้ค่ะมาแล้ว <laughs> ขอบคุณทางบ้านมากๆนะคะที่อนุญาตให้เราทำเนาะ
ค่ะ ใช
ใช่ครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
่ สวัสดี
สวัสดี
ค่ะบ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบาย
ย